ก็ของผมอ่ะจากที่ไปหามา
อืม
แล้วก็ที่ได้ยินอ่ะก็คือเอาที่ตรงกันมากที่สุดนะก็คือ
ว่ายังไง เอาไง
เหตุเหมือนต้นเรื่องเนี่ยมาจากหาดใหญ่
เออยังไง เฮ้ยไก่ทอด
เดี๋ยว
ไก่ <laughs> ไม่ใช่
อันนี้เล่าเรื่องไก่ทอดเหรอ
เราเรื่องยายสปีด
เดี๋ยวนะที่พี่ฟังอ่ะยายสปีดก็อยู่เชียงใหม่เว้ย
อยู่เชียงใหม่
เออมันอยู่หมดกรุงเทพก็มี
เออ
แต่ไม่เป็นอันนี้เขาไปหามา
เออ
อ่า
กำเนิดต้นกำเนิดยายสปีด
คือผมอ่ะจากที่ผมฟังนะผมว่าไม่รู้ว่า
เออ
จุดกำเนิดอยู่ที่ไหนแต่ว่าจากที่พอไปอ่านอ่ะส่วนมากก็จะแบบบอกว่าหาดใหญ่หาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
หาดใหญ่
หาดใหญ่
อ่า
ใช่เขาก็จะบอกว่า
หรือว่ามันจะเป็นแบบว่าพ้องเสียงว่าแบบหาดใหญ่ใหญ่ใหญ่เชียงเชียงมามามาไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแบบว่าวะแบบเล่นเสียงกันไปเรื่อยๆอ่ะ
เนี่ย
ไปเอาอะไรมา
ไป
อะไร
ไปอ่านเทปไหนมา
ไป
ไปเรียนร้องเพลงมาปะ
ไปยากอยู่ไหน
ไปเรียนร้องเพลงมาปะวะ
เออนั่นแหละก็นั่นแหละมันเกิดมาจากที่ต้นตอเนี่ยเหมือนจะมาจากหาดใหญ่
อืม อืม
อ่า
แล้วก็เป็นเหมือน เขาเรียกว่าซอยอะไรว่าอยู่แถวมาน่าจะเป็นแบบ feel แบบเหมือนอยู่มหาลัยอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วมันก็จะเป็นแบบถนนเนี่ย แบบออกได้หลายเส้นสมมุติแบบกลับบ้านทางนี้ไปเส้นนี้ได้ทางนี้ก็ระยะเวลาพอกันอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมแบบมีถนนแบบสี่ห้าเส้น
เย็น อ่า ถนนแปดเลน
เออไม่ใช่ <laughs> แบบเหมือนแบบซอยนู้นซอยนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบระยะเวลามันก็จะต่างกันไปอะไรประมาณนี้แต่มันจะมีทางที่เร็วที่สุดอ่ะ
เข้าใจ อ่าอ่า
คือทางลาดยาง
อันนี้คือในเรื่องหรือว่าอะไรหรือเพิ่มขึ้น
ไม่ใช่
กู
คือ
มา
ว่าตั้งใจฟังแล้วตอนเนี้ย
เออกูตั้งใจฟังจริงด้วย
แวะ
ทางตรง
คือ สมมุติว่ามันมีทางที่เร็วที่สุดกับอีกทางหนึ่งที่แบบ
อ่า
รองลงมาแล้วก็อีกทางหนึ่งที่แบบช้ากว่าหน่อยนึงอะไร
อืม
อ่า
อย่างนี้ใช่ไหมคนมันก็จะเลือกไปแต่ทางเร็วใช่ไหม
ได้
อืม
แล้วรถมันก็จะแบบ feel แบบรถเยอะๆหน่อยแต่ว่ามันจะมีซอยอีกซอยหนึ่งที่แบบ
อ่า
อ่า
เหมือนมันก็เร็วพอๆกันแต่ไม่มีใครไป
อืม
แบบเพราะว่ามันต้องผ่านแบบ
เฮ้ยอันนี้คือจริงเหรอยายอย่างนี้เลยเหรอขอยายสปีดจริง
ได้แล้วพี่
โอ้โหเอเค
เหรอเนี่ย
เนี่ยแรงแรงกว่าเวฟกูอีกไอ้เนี่ย
ตัวแรงเลย
เออนั่นแหละ
นี่คือต้นกำเนิดเหรอ
ยายตั้งขาตั้งก็หมดแรงแล้วน่ะ
นั่นแหละก็แบบว่าเหมือนมันมีซอยหนึ่งที่แบบ คือผ่าน คือมันก็ความ
เร็ว
เร็วพอกันแต่ว่าก็ไม่มีใครผ่านอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันมีแบบ
ทำไมทำไม
ที่อ่านมานะมันจะมีเหมือนแบบเหมือนศาลมั่งเหมือนมีอะไรแบบตลอดทางอะไรแบบเนี้ยมืด
อ๋อ ป่าเขา
อ๋อ
ๆน่ากลัว feel อะไรประมาณนั้น แล้วมันก็เหมือนแบบเกิดเหตุด้วยความที่แบบรถมันไม่วิ่งอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
พวกเด็กแว้นน่ะ
ขโมยขโจรเด็กแว้น
เด็กแว้นน่ะก็เลยชอบขโมยกระจก <laughs> เด็กแว้นก็เลยชอบที่จะไปเหมือนใช้เส้นนั้นเพื่อที่จะแบบ
อืม ไป test ไป test
แซง มันไม่มีรถไง
เออมันโล่งมันโล่ง
แบบมันโล่งมันก็เลยแบบเส้นนี้ได้อะไร feel ประมาณนั้น
อืม
แล้วก็มันก็ เขาก็เล่าว่าแบบเหมือนเด็กแว้นเนี่ย
อืม
ไปชนคุณยายเนี่ยต้นเรื่องเนี่ยก็คือยายสปีดเนี่ยที่เป็นชื่อทุกวันเนี้ย
อ๋อ ก็คือกำลัง test กันเลย
ยายก็คือ
test เลยปะ
<laughs> ยายเพิ่งเปลี่ยนคาบูมาเลย
อ๋อ
<laughs> ปิด
ไอ้สัส
ไม่ใช่
อ๋อยายเดินอ๋อ
ยายเนี่ยเดินปกติเออ
นึกว่ายาย test อยู่ โอเคโอเค
ยายนี่ burn ยางมาเลย
โอเค
นั่นแหละก็แบบเหมือนยายเขาก็น่าจะเป็นคนแถวนั้นหรือแบบเดินในซอยอะไร
เดินอยู่ ข้างถนน
feel ประมาณนั้นใช่ไหม
อ่า
แล้วเด็กแว้นก็พวกเนี้ยก็แบบซิ่งกันปกติก็มันก็ไม่เห็นอยู่แล้วเพราะว่าซอยมันก็แบบเปลี่ยวๆหน่อยอะไรประมาณนี้
อืม แล้วแบบไม่มีไฟถนนด้วย
เออใช่แล้วก็ไปชนถูกยายเข้ายายก็ตัวขาดครึ่ง
อืม
อ้าว หาดใหญ่ไม่เหรอวะ
หาดใหญ่
แล้วไปชนทำไมวะ
มาเล่าต่อเลย
ไม่ไม่ใช่
เราต่อเลยอย่าไป
เล่าต่อเลย
ชนอ่ะ
สนใจมัน
ชนกระแทกยายตัวขาดสองท่อน
อ๋อ
ปะทะกัน
เออ
อืมระหว่างยายกับเด็กแว้นปะทะกัน
ใช่
เออ
เออพอชน
ด้วยความเร็วที่สูงด้วย
เออใช่ด้วยความเออใช่ด้วยความเร็วที่มันสูงอ่ะก็เลยแบบ
เลยตัวขาด
ยายตัวยายก็ขาดครึ่ง
ไอ้ ประโยคพี่เบย์จะไม่คิดอะไรเลยถ้าไม่เห็นรูปที่คุณยาย ขับคันนั้นอ่ะ
<laughs> เจอรูปนั้นไปภาพยายสปีดหายไปเลย
คือตีคู่แล้วมองหน้ากันอย่างเงี้ย
ก็คือตัวขาดสองท่อน
อ่าใช่เขาก็
เออ
ท่อนบนท่อนล่างเลย
ใช่
อืม
ก็เลยเหมือนด้วย feel แบบคนตายอ่ะมันก็จะมีความแค้นใช่ไหมแบบ
เขาจะตายโหง
คนตายหรือคนตาย
เออเรียกตายโหงใช่ <laughs> ไม่ใช่ ด้วยความแบบที่เขาแค้นอะไรอย่างเงี้ยตายโหงเขาก็คือแบบคนที่ตายโหงอ่ะมันก็จะมีความแค้นที่แบบอยากจะเอาคืนอยากจะแกล้งอยาก
อืม เหมือนแบบ
แก้แค้นเรื่องความแค้นอ่ะ
จะอะไร เออใช่
อืม
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านในเส้นนั้นอ่ะ
อืม
เท่าที่อ่านมาเหมือนไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กแว้นนะเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ขับรถผ่านเนี่ยก็โดนเหมือนกัน
อืม แต่หลับขับเร็วไหม
รถจักรยานยนต์อย่างเดียวเหรอ
ใช่เฉพาะรถจักรยานยนต์รถยนต์ไม่มีเออก็นั่นแหละ
อืม
โดยเฉพาะคนเด็กแว้นเนี่ยก็จะโดนแต่เหมือนเขาบอกว่าคนธรรมดาที่ขับผ่านก็โดนอีกเหมือนกัน
อืม
ก็คือแบบว่า เหมือนยายเล่นหมดอ่ะยายไม่นับอ่ะเป็นมอไซค์ผ่านเออ
ยายแบบวัดได้หมดเลยเหรอโอ้โห
ยายเป็นมอไซค์ผ่านมายายเอาหมดก็คือ
เออ อ๋อ
ยายเนี่ยก็จะหลอกด้วยวิธีการที่เอามืออ่ะวิ่งตามมอเตอร์ไซค์แบบควบ
นี่เหรอ
เออเอามือวิ่งคือเขาไม่มีขาไงขาเขาขาดไปแล้ว
แบบชีต้าเลยนะ
เออ
เขาก็เอามือเนี่ยไล่
นี่แล้วดูทางดิ
คือ
เออเนี่ย
ทาง
คือท่อน
เพียว
คือแบบ
บนอ่ะนะ
ๆใช่
ถูกป่ะ
ก็คือท่อนบนเอวห้อยมาแบบแล้วเอามือกวัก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 
แล้วเห็นใจปะ
อันนี้ไม่เห็นไม่ได้เขาบอกเออไม่มี detail ขนาดนั้นนะ
ไม่มี detail ที่บอก
ก็คือเห็นหันหลังกลับไปก็เห็นยายก็จบแล้วอ่ะ
แต่เขาตั้งชื่อซอยว่ายายสปีดอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้ไม่อันน่าจะไอ้นี่เออแบบตั้งขึ้นมาเฉยๆ
ปั่น
อืม
นั่นแหละก็ ด้วยวิธีการหลอกเนี่ยก็คือวิ่งไล่วิ่งไล่ไป แล้วก็ อย่างแย่หน่อยเนี่ยยาย
ตอนกลางคืนตอนกลางวันวะปกติอ่ะอ๋อ
ตอนคืนตอน
คือ
อย่างแย่หน่อยก็คือยายเนี่ยจะกระโดดขึ้นมาเกาะบนหลังมอเตอร์ไซค์เลยเออ
เชี่ย
ถ้ารถคันนั้นแรงไม่พอ
แล้วก็ ใช่อืม นั่นแหละยายก็จะแบบว่า มาหลอกก็เพื่อที่จะให้คนที่โดนหลอกอ่ะ
ตายไปด้วย
รถล้มใช่รถล้มหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามเพื่อที่จะแบบเออให้ตายเลยอะใช่แต่ว่าถ้าจะพ้นได้ก็คือต้องหลุดออกจากถนนเนี้ย คือแบบ ที่อ่านมาเขาก็บอกว่า
ต้องพ้นระยะต้องพ้นระยะไล่ skill แกอะ
เออใช่ไอคนที่ขับเนี่ยต้องมีสติแบบประมาณหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะหลุดออกไปถ้าไม่หลุด
อืมได้ skill ด้วย ก็คือ ต้องรถต้องแรงหน่อยอะต้องบิ๊กไบค์อะไรเงี้ย
แต่ถ้ามีลูกระนาดก็ตายอ่ะ
เออคือถ้าไม่พ้นก็คือยายก็จะไล่ตรงนั้นจนกว่าจะ
ไม่น่ามีป่ะ
พอไล่ไปถึงแบบ
พ้นไป
barrier แล้ว barrier แม่งกั้นยายก็จะหยุดตรงนั้นเลย
บ้าเลย
อ่าใช่ ถ้าไม่หลุดพ้นก็คือก็นั่นแหละ
อ๋อ ไล่เรื่อยๆจะถึง
ยายก็จะเอาจนกว่าจะเป็นอุบัติเหตุไปอะไรประมาณนี้อืม
อืม
ก็นั่นแหละเป็นเรื่อง ที่ไปอ่านมานะจากเป็นต้นตอว่าแบบเกิดขึ้นยังไงแต่พอไปอ่านลึกๆกว่านั้นแล้วเนี่ยเขาก็สรุปกันแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนเล่ากันมาเหมือนมีคนแต่งขึ้นมา
ที่ไหน
อืม
แต่ว่า คนก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าแบบ เคยเจอจริงๆมีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
อืม
เหมือนตอนนี้มันก็ คือฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันก็สรุปจบแล้วว่าแบบเออมันมีคนนะเคยเล่าในมหาลัยแล้วก็เรื่องมันก็แดงออกมาคนนี้ก็เลยแบบมาตามบอกว่าแบบเอ้ยมันไม่จริงนะนี่ขุดเรื่องขึ้นมา
อืม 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 อ่า
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเคยผ่านซอยหนึ่งแล้วก็แบบเจอ
อืม
เจอแบบ
มันก็เลย
เจอคุณยาย
ลักษณะการคานแบบเนี้ยวิ่งไล่อย่างเงี้ย
อ่าใช่
อืม
มันก็เลยเหมือนแบบ มีกลุ่มที่มันโต้แย้งอีกทีหนึ่งว่าแบบเอ้ยมันมีจริงอีกกลุ่มหนึ่งก็แบบ
มันก็คุยกันไม่รู้จบหรอก
เอออีกกลุ่มหนึ่งก็มีแบบต้นตอคนที่แต่งขึ้นมาว่าแบบเอ้ยใช่อะไรอย่างงี้เขาก็
อืม
อืม
เหมือนขุดมาว่ามันมาจาก การ์ตูนเรื่องอะไรสักอย่าง
ยัง
นี่ใคร
เออเนี่ย
งมเนี่ย
ยังงงเลย
อย่าง <laughs> นี่คุณ
มีด้วยเหรอ
มี
เหมือนจะเป็นหนังใหม่เหมือนจะเป็นหนังใหม่หนัง
เรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะเออ
อันนี้คือเรา tie-in ภาพยนตร์ก่อนที่จะ
เรื่องยายสปีดเลย
หนังยายสปีด
ออกเข้าโรงอยู่เหรอนะ
ฮะ
เออ
นี่เรื่องยาสปีดเหรอเนี่ย
ชื่อหนังหนังยาสปีด
เออเออรู้สึก
อ๋อหนังยายส
ไม่เหรอ
จะมีรู้สึกจะมี
ปีดใช่
ปีนี้หนังปีนี้
ทำมา
ปีไหน
ปีนี้
ปีนี้
อืมปีนี้
ไม่ยังอมผมตรงนั้นวะ
เอา
อันนี้ไงทรงเก่าก่อนที่เป็นนี่ไงผมยาว
เออพี่ เขาถ่ายปีที่แล้วอันเนี้ย
เขาถ่ายไปนานแล้วไง
เออ
อ๋อ
นั่นแหละก็ประมาณนี้สำหรับยายสปีด
อืม
มีเรื่องเล่าจากใครละคนไหม
เรื่องเล่าจากใครละคน
เหมือนแบบตัวอย่างการ ที่เจอมีไหม
แต่จริงๆ
ก็ส่วนมากก็เป็นนะ
ได้ยินยายสปีดแม่งก็ไม่คิดว่าแม่งจะ เอามือ
จะใช้มือเหรอ
เออแบบคิดว่าแบบมาเป็นตัวคนไงแล้วแบบใส่แบบนุ่งผ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ
อืม
แต่ของผมที่ผมเคยได้ยินอ่ะคือที่เชียงใหม่
คนแก่อะ
อืม
อืม
ที่เชียงใหม่แล้ววิ่งทั้งผ้าถุงอะวิ่งไล่ตามอะ
เออเอออย่างนั้นอะอย่างนั้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ
แต่ถ้ามาเป็นมือแบบเหมือนแบบโอ้โห
เออแบบวิ่งวิ่งวิ่งไล่แบบ
นานเลยนะ
อุ้ย
ทั้งมอไซค์
รถยนต์ด้วย
รถทุกอย่างวิ่งไล่หมด ที่เคยได้ยินอ่ะนะแต่แบบไม่
อืม
อืม
เคยได้ยินแบบว่าขาดครึ่งแล้วแบบ
เออขาดครึ่งนี่
อยู่ที่หาดใหญ่อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ด้วยแล้วเขาลง
ก็เคยได้ยินเหมือนกัน
detail ด้วย
อืม
อ่า
ว่าคุณยายเนี่ยคือยายที่แบบผมหงอกทั้งหัวแบบ
เออ
เออเออเออ
ขาวเลยแล้วแบบ หันไปแป๊บเดียวก็คือรู้เลยว่าเป็นยายวิ่งตามอยู่หัวงอกอะไรเงี้ยเออก็
อ๋อ
แต่ถ้าให้นึกภาพตามว่าน่าจะเป็นแบบว่าเหมือนยายสาประมาณนั้นอะหัวแบบ
แบบน่ากลัว
ใครวะสา
ฟุ้งๆอย่างเงี้ย
ยายหาไหนวะนะ
ยายสาที่แบบว่าเป็นประติมากรรมที่ภูเก็ตเปล่าวะที่
แต่สายไอ้
อ๋อ
เขาทุบ
ที่มันเป็น
ที่ยืนอยู่
ออกอ่ะ
กระแสอ่ะ
ตรงกล่องอะไรปลายสุด
เออที่ยืนอยู่ตรงกล้องอ่ะ
เออ
มา
ประมาณนั้นอ่ะน่าจะประมาณนั้น
เป็นกระแสอ่ะ
อืม
แต่ผมก็ได้ยินมาเหมือนกันสมัยก่อนไอ้เรื่องยายส
อืม
อันนี้ไง
ปีดอะ
นี่รูปที่ขึ้นเนี่ยคือ คนที่เป็นฝ่ายที่บอกว่าแบบมันเป็นเรื่องแต่งอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันมาจากเรื่องนี้
คุณยายเครื่องเก็ต
เอออะไรยายเจ็ดเจ็ดสักอย่างนั่นแหละ
อ่า
อืม
ยายเจ็ด
<laughs> คือเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันเหมือนได้ inspire มาจากเรื่องนี้แล้วก็เอามาแต่งอีกทีนึง
อ๋อมาแต่งต่อให้
อ๋
เออ
เข้ากับแบบว่าบริบทของประเทศไทย
อ
อ่าใช่คนก็เลยฝ่ายหนึ่งที่แบบไม่เชื่อก็จะเป็นแบบว่าตีความว่าแบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็แบบเออเคยเจอ
ใช่ไหม อ๋อแบบเฮ้ยมึงเอามาจากเรื่องนี้นี่หว่าที่กูเคยดูเรื่องนี้อะไรฮะเคยอ่าน
อ๋อเออว่ะเป็นไปได้เป็นไปได้
ที่ผมได้ยินมาจากเดอะช็อค
นั่นแหละ
อืมอ่ะเป็นไง
อ่าใช่ใช่
โค้งมาเลย
โค้งเลยเหรอยายอะนะ
แบบ ไม่ใช่
อ๋อถนน
ถนนโค้งแบบมันได้ยินแบบภาคเหนือเหมือนกัน
อ๋อ
อืม
อืม
ภาคเหนือว่าแบบในป่าเขาเนี่ยแหละแล้วมันทางโค้งอ่ะจังหวะมันถ้าหลุดโค้งไปก็รอดถ้าไม่หลุดโค้งก็อาจจะหักโค้งแหกโค้ง
อืม
ก็คือตาย
แบบ speed แบบเบิ้ลมาแรงๆอะไรเงี้ยเหยียบมา
ก็คือถ้ายายแปะตัวได้ก็คือหลุดโค้งเลย
เออก็อาจจะแบบแตกเลยถ้าหลุดได้ก็อ่ะ
เออ
ยายกำปอกมิดปอกเลย
รอด ยายกำหมากมาเลย กำหมากมา
เล่นใส่ปากเหรอ
อะไรแต่อะไรจะเฮ้ยอะไรอะไร
ชอบกระดุนชอบกระดุนชอบ
เออประมาณนี้
ยายแปะได้แล้วจับมิดปอก
นั่นแหละนี่ก็เป็น
เออ
ต้นกำเนิดก็คือ มันก็ตีความได้หลายอย่างอะว่าแบบอาจจะจริงหรือว่าไม่จริงนะสำหรับยายสปีดเนี่ยเพราะว่ามันก็มี
อืม อืม เออ
ข้อมูลที่ค่อนข้างแน่ชัดว่าอาจจะไม่จริง
อยากรู้ต้องลองผมว่า
อืมใช่แต่ด้วยความที่มันแบบตำนานเล่ามา
เป็นไปได้ยากไหม
ก็ลองไปหาข้อมูลแล้วก็
ลองไปถึงอ่ะ
อืมเออ
อาจจะไม่ได้ลบหลู่แต่อยากเจอเลย
จริงๆกูไม่เชื่อ
เออ
อืม
ไม่เชื่อต้องไปดูเดี๋ยวเราไปปะทำคอนเทนต์แบบไปเลย
ตามหายายสปีดอะ
ตามหายาสปีด
คนอื่นเขาขี่มอไซค์ยังไม่ค่อยจะรอดนะ
แต่ถ้า
เราเดินกันไปหาแล้วเนี่ย
เดินถ้ายายเดินมาบอกสังคามกระเบื้อง
ไม่ใช่
ไม่ละ
นี่คือคิดอะไรออกก็เล่น
เราอาจจะเดินอยู่ไงแล้วแบบถ้ายายเร็วเกินแบบสมมติเราวิ่งมาหาเราใช่ไหมเราเดินอยู่
เจ็บปาก
ยายก็เลยไปเลย
ยายเลยไปเลยไง
ได้ยินเสียงมือแตบแตบแตบมานี่คือช็อกเลยนะเออ
กลายเป็นว่าเราไม่โดนหลอก เออ
เอาจริงสมมติถ้าเดินอยู่แล้วยายเดินอย่างเงี้ยมาข้างๆอะคุยปะ
ยายไม่เดินยายเร็วไงยายเขา speed ไง
เออแล้วคุยปะ
ไม่คุยดิคุยไม่ได้เขาเลยไปแล้ว
ไม่สมมติเขาเดินมาคุยกับเราจะกล้าคุยปะ
เขาไม่เดิน
มึงกล้าปะถ้าเป็นมึงอะ
ไม่กล้าเราโอ้โห
แต่ถ้าอยู่เยอะ
เอาตอนกลางวันเลยตอนกลางวันแบบกลางแจ้งมาเลยแล้วยายเดินมา
อ่ะคุยเหอะ
ว่าไงหนู
ถ้ากับ
ฉันคือยายสปีด
ไม่มีหรอกไอ้บ้า
ไอสัตว์เดินมาแนะนำตัวด้วยเหรอ ไอ้เหี้ย
ต่างจัดเลย
เอามึงกล้าปะมึงกล้าคุยปะ
ใครจะกล้าวะผมมาครึ่งตัวขนาดนั้น
ตอนกลางวันนะ
แล้วนึกสภาพแบบวิ่งวิ่งทุกวันอ่ะคือกล้ามแบบ
คุยอะ
<laughs> กล้ามแบบใหญ่ๆอะ
เออไหว
ใครอยากจะไปท้านะเนี่ยชวนไอ้เฟรมไปด้วยพาไปสักที
เออ
เนี่ยสปีดเนี่ยน่าลอง แต่คือไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์นะเดี๋ยวอุบัติเหตุ
เนี่ย ลอง
ต้องเดินนะเว้ยกูบอกให้
ลองไหมจ๊ะหนูนะ
เออเฮ้ยแว้นเปล่าเนาะอะไรเงี้ย
ยายกำลังยกขาตั้งเลย
จะมองไม่ทาง
เราเดินเลยไปแล้วไอ้สัตว์
ไม่เห็นทางเหรอ
แต่เป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยกลัวยาสปีด
อืม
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 มัน
มัน
อย่าง
ไม่ make sense เท่า
ก็จะแบบ
ว่าแหละ
ไหร่หลายๆอย่างหลายๆอย่าง
พอเล่าแล้วมันก็จะ feel แบบว่าคนที่ขับรถกลับเวลาสมมติโดนเล่าเรื่องนี้มามันก็จะ feel แบบ
เออหรือว่ามันอาจจะเป็นเหมือน
เสียวๆหลังอะไรอย่างเงี้ย
เออก็จริงก็จริง
คล้ายๆแบบคล้ายๆที่แบบว่าเป็นกุศโลบายเหมือนที่โนดบอกก็ได้ว่าแบบ
อ่า
โลบาย
ถนนเส้นเนี้ยอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยที่
รู้
อ่า
แบบว่าอุบัติเหตุมันเกิดเยอะ
อ๋ออาจจะแบบ
ใช่
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไป
อ้าว
เล่าเลย
ไอสัตว์อุบัติเหตุเกิดเยอะก็คือยิ่งเกิดขึ้นมาอีกเพราะว่าแม่งยิ่งแบบเร่งเครื่องกันมาอีกใช่ไหม
ไม่ก็อย่ามาขับรถ
เพราะว่ากลัว
เออก็อย่ามาขับรถเร็วอะไรประมาณ
แถวนี้
อ๋อก็คือ
นั้นอ่ะ
เออ
เส้นนี้อย่าไปขับเลยมันอันตราย
ใช่ประมาณนั้นขับช้าๆอะไร
โค้งร้อยศพอะไรอย่างเงี้ย